เด็กๆเข้านอนกันหมดแล้วค่ะ ถึงเวลาที่แม่จะมาแกะของแล้วนะคะ ของชิ้นนี้อยากแกะคนเดียวค่ะ ไม่อยากให้ใครมาแกะด้วย เพราะว่ามันจะมือไม้เป็นปลาหมึกไปหมดนะคะ ทุกคนจะแย่งเราดูนะคะ เราขอดูคนเดียวก่อน อันนี้ก็คือแผ่นรองเมาส์ขนาด แปดสิบคูณสามสิบ เซนนะคะ ทุกคนตรงขอบนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้ค่ะ ชอบมาก ซื้อมาตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะทำงานกลางคืนแบบไม่เหงาแล้วค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ดูบันเทิงรื่นเริงดูรื่นหูรื่นตาทีเดียวนะคะ กดตรงนี้ก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ เขามีมาให้พร้อมสาย ยู เอส บี นะคะ ต่อกับโน้ตบุ๊กได้เลย เมื่อใช้คู่กับเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดที่แม่มีอยู่นะคะ เข้ากันเข้ากันนะคะ ทุกคนแผ่นรองเมาส์อันนี้ใหญ่สะใจไปเลยค่ะ แล้วก็ลื่นด้วยนะคะ ปิดไฟให้ดูเลยค่ะนี่สวยมากนะคะ ดูแล้วก็มีความบันเทิงนะคะ อันนี้ต่อเมาส์ไว้นะคะ เมาส์ของเราก็จะเป็นสีๆแบบนี้อ่านะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวต้องถอดเมาส์นะคะ เอาคีย์บอร์ดมาเสียบบ้าง นี่ส